ยัง
จ่ายค่าจ้างเท่าไหร่
ดำตัวไปยัง
ตัดไม่ได้
โอ้โหมันมีแค่นี้
จะฝากซื้อเลย
หกโมงกว่าแล้วว่าแล้ว
อ้าว
นี่ดำใส่ส้มตำ
ขับรถแล้วแน่เลยไง
ใช่ใช่ตอนขับรถหกโมง
ขนาดนี้ชูรสหมดห่ออะแมว
อ่าเขาออกจากหกโมงกว่าแล้ว
ออกจากโรงงานหกโมง
ไฟไม่ได้เลยอะ
ที่โรงงานเหมือนกัน
ใส่หมดห่อไปแล้วไม่มีอะ
พอสี่โมงครึ่งปุ๊บถ้าไม่เปิดประตูชนพัง
เอาปู
เอาปะล่ะเอาปะซื้อปะ
ไม่เอาไม่เอา
นาทีเดียวหายหมดเลยเกลี้ยง
ใส่
ชนขนาดนั้นเลยเหรอรีบเหรอ
โรงงาน
เว้ย
มาส้มตำ
ตีไม่แรงไม่เหมือนเตาโรงงานนะปูปู
ตัว
ใช่บอกแล้วว่าผัดกระหล่ำต้องไฟแรง
ป่า เออมันต้องเออ
ตอนแรกอะไปซ่อม
หอมเนาะ
มันเงียบ
โน้นไง ไปซ่อมไอ้โน้นนึกว่าช้า
นั่นน่ะ
โอ้เขาจ้างแม่ครัว
โอ้ แม่ครัวแม่ครัวเจวัน
ไม่ไม่กลัวด้วยว่า
นี่นี่ไม่ครัวตำกันเนี่ย
ทำเข้าไปงั้นน่ะ
เออแกทำหน้าตาดีเนาะ
นี่ มามา
อืมหน้าตาดีถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บมันก็โอเคน้ำตาลทรายเนาะ
อ้าวทำไมหนูไม่ไปเอาน้ำตาลปี๊บที่ห้องนั้น
ปากช่องเดี๋ยวเขาไม่เอา
ได้แล้ว
อะไรนะ
พี่โยงบอกว่าอยู่ปากช่องป้าวันไม่เอาเลย
โอ้คงดูหน้าตาดีกว่า
เออ
ผมจวดกว่าจวด
ไอ้คนนั้นหน้าตาดีอ่ะ
นั่นน่ะ ตรงนู้นอ่ะ ดูคนทำเถอะ
มันดูได้จากคนทำเหรอ มาเร็วมา
ของดำมันเผ็ด
เอาเลย
ส้มตำดำมันเผ็ด
มาพี่เล็กนั่งตรงนี้
แล้วชูรสคองหมดจิบไปมาไหม
อืม
ๆไฟไม่แรง
เหนื่อยหมดแรง
เออมันเงียบไม่เหมือนโรงงานกรุบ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 
ผัดกระหล่ำไม่อร่อยหรอก
มาไกลดูดูดูกินวงนี้ไม่พอไปกินวงนั้นอีกดิ
รถมัน
จิ้มว่าวงไหนอร่อย
แต่ตำไทยกลิ่นหอมเนาะ
นี่ มาชิมดูเนี่ย
หอมทั่ว
มาเร็วมาเร็ว
ดาพริกสามเม็ดเองไม่เผ็ด
ใช่ต้องอย่างเงี้ยถึงจะเจ๋ง
ถูกใจไหมส้มตำมะระเดี๋ยว
แบบ
ดำมันตำอร่อยแล้วส้มตำมันถนัด
เอาไหมอยู่ที่ต้นไม้อ่ะ
ผงชูรสห่อหนึ่งอ่ะ
เอาว่าคนเห็นมีคนเห็น
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยิบให้
ผมยศทอง
ผงชูรสห่อหนึ่ง
ตัวดำใส่
โอ้กินไม่ได้อะเห็นชูรสแล้ว
มันคือจุดการขายคือใส่ผงชูรส
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเดี๋ยว
ใส่ชูรสเยอะอย่างนั้นเป็นภาษาชาวบ้านเขากินน้ำหน่อยแค่นี้
บอลมา
มันยังไม่ถึงตัวไม่ถึงเครื่องเลยนะส้มตำพริกมันน้อย
อะไร
พริกส้มตำอะ
เยอะ
เหรอทำไมผมกินไม่เผ็ดเลย
พริกก็มีเยอะดำใส่เยอะไม่ใช่เออพริกอะโยงบอกไม่เผ็ดเลยนะ
ว่าพี่จะเม็ดเลย
แล้วพี่โยง
เหรอ
เผ็ดนะแต่ตำไทยอ่ะเขาบอกสามเม็ดก็เลยตามใจ
พี่กินไข่น้อย เชื่อผมอร่อยไม่อร่อย
เบื่อแล้วเบื่อ
อร่อย
เรื่องไหมคะกินไข่ไหมคะเบื่อ
มันอร่อย
บอสไปไหนมา
ผมเข้ายา กินไข่บอส
เออ เออ ลืมไปจากพุทธสุข
เออวันนี้วันอะไรพี่ เพื่อหา
อะไรไม่ทำอะไรเออ เออเออเออเหรอ
อ้าว
มันมั่วนะ
เออ
อืมอร่อยอยู่
ฮะ
อืมอร่อยจริง
อร่อยกว่านะมันใส่มันหอย
มันต้องใส่กุ้งพี่
เหรอ
เขาเรียกอะไรนะ
เนี่ยว่าจะให้มันผัดใส่กุ้ง
คะน้าทอดน้ำปลาผัดน้ำปลาเลยเหรอ่ะ
ที่จริงมันต้องแบบไฟแรง
ๆพี่แม่ม
เออลงไปฟึบฟึบ
นะ
ๆต้องไฟแรงๆ
ฟึบ
แล้วเขาก็
นี่มัน
พี่แม่มใส่
เอา
เงียบกริบ
เลือดป่ะ
น้ำปลาราดข้างไอ้เนี่ย
ใส่เลือดตั้งหน่อยอะใส่เลือด
ไม่เอา
ไม่ต้อง
เฮ้ยนี่ดิ
ใส่เหรอ
เขาทอดแค่นี้
เดี๋ยวเลือดมันกลัวเสียงเสียแมว
แต่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ เหรอ
อะไรกัน
ถ้าโยงจะใส่ก็เอามาขนมไหม
เอาเหลาอะเหรอ
ผมจะใส่เลือด
ดังขอเลือดถุง
ถ้าเดือดก่อนนะโยงเท่าไหร่
อุ้ยมึง
เขาให้มาก็เลยใส่เลย
เหรอ
อร่อยนะ
โทษนะ
ที่จริงหยอดรสดีหน่อยก็อร่อยนะไม่เออ
วุ้น
ดำมันใส่ได้เลยเหรอ
หมูไม่กินไว้ดัง
ได้อะไร
ใส่ก๋วยเตี๋ยว
ได้ร้อนยัง นี่อะไรเนี่ย
ยังให้เดือดก่อน
วันนี้ไม่ได้ใส่อะไรดักกินได้น้ำปลาเปิด
แต่อันนี้ยิ่งอร่อยเลยเฮียเอาขึ้น
ก๋วยเตี๋ยวใส่เตี๋ยว
กินข้าวเหรอ
ชิมก่อน
ลุงข้าวป่ะเอาจานให้ป่ะ
ไม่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 เกรงใจพี่ยาอ่ะ
ลืม
ไม่แกะแต่กินนะ
เออ เออ จริงด้วยไม่แกะไปกิน ของน่ะเยอะแยะแกจะกินเปล่าไม่กินได้ลงมานี่
ใคร ผู้กองอ่ะ
ของเยอะแยะเลยอ่ะ
เอาใส่เลยหน้าประตูเหรอ
ข้าว เออ
อ่ะแกเดี๋ยวแกก็เอาลงมาแป๊บนึงเราเอาลงมากินก่อน
แกแกใกล้มาเนี่ย ได้เวลาแล้วเขามาไล่ๆกับคุณหวังเนี่ย
โทรถามปะล่ะ
มูนั่น
เออ ถึงไหนละไม่ได้เอามากินกับข้าวเยอะแยะเลย เดี๋ยวกินกันหมด
พอผู้กองมาไม่มีเพื่อนแล้วคนหนีหมดแล้ว
บอกเขารอกินข้าวคุณหวัง
ดูเออตัวถ่ายรูปพี่แหม่มมันยืนฝั่งนี้เลย
แบบนั้น
อายุมัน
สาวสาวทุกคนสาวไอ้กล้อง
กินเดี๋ยวคึกคักคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
อ่าอ่าอ่า
เราเรือพายไป
อ่าอ่า
รอลิงตายลาว
อ่าอ่า
วแหวนลงยา
อ่าอ่า
ต่อสลาเงียบเหงา
กอกอเอ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้อ่านกอยกอไก่เด็กรุ่นใหม่มันอ่านว่าไงอะ
สรสีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง
เด็กรุ่นใหม่มันว่าไงนะ กออะไรอะ
กอเอ้ยกอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กอกออะไรอะให้ใครให้
เราอยู่ไหนเนี่ยฮะเออเออดีแล้วอยู่ไหนอ่ะ
เรากินข้าวเรากินข้าวบอกว่าบอกเรากินข้าว
ซอยเก้าเหรอเนี่ยรอกินข้าวเนี่ยเดี๋ยววันให้ให้โทรหา
อืม
อ่าอ่า
ไม่น่าจะไม่มาจะไปเอากับข้าวลงมา
อ่า โอเค
ร้อยเก้าแล้ว
ซอยอยู่ซอยเก้าแล้ว
แป๊บแป๊บ
ตรงนี้นะ
จะมานี่หรือเปล่า
มาเอาเขาบ้านเขาอยู่นี่จะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าแกไปทำงาน
ไปทำงานมาเตะบอลมาก
แกบอกร้อน แกไปอยู่ในห้างมา
อืม
ไม่ร้อน
วันเนี้ย
มาเตะบอลนะ
วันเนี้ยแกไปอยู่ในห้างแล้วแกก็เลยไปเลยไม่มา
ไปตรวจไปซ้อมบอล
แกเป็นแกบอกร้อน
ใช่
แกแบบบอกบอกเออ
โอ้ยตอนคนแก่ออกบ้านที่ไหนแม่งเข้าบ้านนอน
พี่แหม่มแกกินผัดกะหล่ำ
แกบอกร้อน
ห้องเงียบปิ๊บ คนแก่
แกไปตามกินผัดกะหล่ำจานนั้นเลย
ใจจะผัดหมูเดียวยังไม่มีพอกินอ่ะผัดอีกก็ได้เจ๊
คนแก่จะช็อกตายเลย
เจ๊
แกพี่วันบายแล้วอย่างเงี้ย
ผัดอีก
อะไร
ผัดกะหล่ำ
น้ำมันหอยก็ไม่มีเว้ย
เดี๋ยวซื้อให้
กระเทียมก็ไม่มีข่าไม่มีอะไรกูเลย
เดี๋ยวซื้อให้
มันเป็นกะหล่ำทอดน้ำปลาไอ้ผัดน้ำปลาไหมอ่ะ
ใช่ตามหลัก
ก็มัน
จ้ะ
ส้มตำ
อ๋อขอปิดคลิปสักนิดนะครับทุกคน
ส้มตำไทยผู้กองนะ
ตำไทย.